ฤทธิ์มีดสั้น โกวเล้ง ว.ณเมืองลุง บทที่หกสิบสอง กระบี่ของฆาตกร กระบี่บางและคมกริบไม่มีโกรงกระบี่เช่นกัน แสงโคมกระจ่างมั่นคงแต่ประกายกระบี่สีเขียวกลับเต้นแวววับ ประตูหน้าต่างปิดสนิทแน่นด้านนอกเป็นพายุฝนโหมหนัก แต่ในห้องไม่มีลม อาหุยอยู่ในแสงโคมกระจ่างมั่นคง จับตามองกระบี่เล่มนั้นเป็นเวลาเนิ่นนานก็ยังไม่เคยเบือนห่าง แต่เสี่ยงกัวกิมหงกลับจ้องมองอาหุยแน่วนิ่งเนิ่นนานจึงส่งเสียงราบเรียบ ท่านเห็นกระบี่เล่มนี้เป็นอย่างไร อาหุยระบายลมจากปากยาวๆกล่าวเยี่ยมเยี่ยมอย่างยิ่ง เปรียบกับกระบี่ที่ท่านใช้เมื่อคราก่อน เบากว่าบ้าง เสี่ยงกัวกิมหงยื่นมือรับกระบี่จากมืออาหุยใช้สองนิ้วคีบปลายกระบี่บิดลง ตัวกระบี่พันแปรเปลี่ยนเป็นวงโค้งเมื่อปล่อย กระบี่ดีดออกเป็นเสียงกระหึ่มไปทั้งห้อง เสียงก้องกังวานดุจมังกรคำรามเนิ่นนานยังไม่ขาดหายประกายตาที่เย็นชาของอาหุยแปลเปลี่ยนเป็นร้อนแรงแล้ว เสี่ยงกัวกิมหงยิ้มพลางกล่าว นี่เปรียบกับกระบี่ที่ท่านใช้เมื่อคราก่อนได้หรือไม่ อาหุยตอบว่า หากกระบี่ของข้าพเจ้าถูกงอเยี่ยงนี้ต้องหักไปแล้ว เสี่ยงกัวกิมหงสะบัดมือปาดกลับ ถ้วยชามบนโต๊ะถูกฟันขาดออกจากกันทันทีดุจดั่งเป็นไม้ผุ อาหุยอดมิได้ต้องโพล่งขึ้น กระบี่ยอดเยี่ยม เสี่ยงกัวกิมหงกล่าวช้าๆ เป็นกระบี่ยอดเยี่ยมจริงๆมาดว่าเบาแต่ไม่ทื่อ มาดว่าบางแต่ไม่เปราะในความแข็งยังมีเหนียวในความเหนียวยังมีหยุ่น กระบี่เล่มนี้แม้ดูผิวเผินจะส่อมซ่อไม่สะดุดตาแต่ความจริงเป็นผลงานสุดยอดของโกใต้ซือมือหลอมกระบี่เลอเลิศที่สุดในยุคนี้และเป็นการหลอมตีให้แก่จิ้นบอเมียโดยเฉพาะ มันหัวร่อให้อาหุยแล้วกล่าวเสียงราบเรียบสืบไป แนวทางกระบี่ของท่านคล้ายดั่งเป็นเช่นเดียวกับจิ้นบอเมียใช่หรือไม่ มีบางส่วนคล้ายกัน มันแม้ลงมือยิ่งอำมหิตยิ่งดุร้ายกว่าท่าน แต่ท่านกลับยิ่งมั่นคงยิ่งแม่นยำกว่ามันเนื่องเพราะท่านรู้จักรอยิ่งกว่ามันดังนั้นกระบี่เล่มนี้ให้ท่านใช้จึงออกจะเหมาะสมกว่ามันมากหลาย อาหุยนิ่งเป็นเวลาเนิ่นนานจึงกล่าวช้าๆนี่ไม่ใช่กระบี่ข้าพเจ้า กระบี่ความจริงไม่มีเจ้าของผู้สามารถจึงได้ครอบครอง มันยื่นกระบี่ออกช้าๆดวงตาเป็นประกายยิ้มแย้มอย่างพิสดารกล่าวสืบไป บัดนี้กระบี่เล่มนี้เป็นของท่านแล้ว อาหุยเงียบงันอีกเนิ่นนานยังคงย้ำคำเดิมอีกครั้ง นี่ไม่ใช่กระบี่ข้าพเจ้า มีแต่กระบี่เล่มนี้เท่านั้นจึงควรเป็นกระบี่ของท่าน และมีแต่ใช้กระบี่เล่มนี้เท่านั้นท่านจึงสามารถฆ่าผู้อื่นได้ มันหยุดหัวเราะแล้วกล่าวต่อไป ไม่แน่ว่ายังสามารถฆ่าเราด้วย ครั้งนี้อาหุยเงียบงันไปนานกว่าเดิม เสี่ยงกัวกิมหงส่งเสียงอ้อยอิง ท่านติดค้างเราดังนั้นจึงต้องฆ่าคนเพื่อเราเราให้กระบี่ฆ่าคนแก่ท่านความจริงก็ยุติธรรมอย่างยิ่งอยู่ ในที่สุด อาหุยก็ยื่นมือออกไปรับกระบี่มา เสี่ยงกัวกิมหงกล่าวว่าประเสริฐประเสริฐมาก มีแต่กระบี่เล่มนี้วันพรุ่งนี้ท่านก็สามารถชดใช้หนี้สินได้หมดสิ้นแล้ว ท่านต้องการให้เราฆ่าผู้ใด เสี่ยงกัวกิมหงกล่าวช้าๆ คนที่เราต้องการให้ท่านฆ่ามิใช่สหายของท่านเด็ดขาด วาจานี้ไม่ทันจบคำมันก็เดินออกไปเปิดประตูได้ยินเสียงของมันแว่วเข้ามา สองคนนั้นเป็นอาคันตุกะของเราก่อนเที่ยงวันพรุ่งมิว่าผู้ใดก็ไม่อาจรบกวนเป็นอันขาด บัดนี้ในห้องเหลือแต่อาหุยกับลิ่มเซียนยีสองคนเท่านั้น ลิ่มเซียนยีนั่งอยู่ที่นั้นศีรษะไม่เคยเงยขึ้นเลย อาหุยอยู่ในห้องนี้เป็นเวลาเนิ่นนานมิเคยเหลือบแลนางแม้สักแวบเดียวเช่นกัน นางก็มิเคยเอ่ยปากมีแต่ตอนอาหุยยื่นมือไปรับกระบี่ ริมฝีปากนางจึงขยับเขยื้อนคล้ายคิดจะกล่าวกระไรแต่อดกลั้นไว้ บัดนี้ ในห้องนี้เหลือเพียงสองคนแล้วลิ่มเซียนยีจึงกล่าวขึ้น ท่านจะไปฆ่าคนให้มันจริงๆ อาหุยถอนหายใจกล่าว นี่เป็นข้าพเจ้าติดค้างมันและข้าพเจ้าก็ได้รับปากแล้ว ท่านทราบหรือไม่ว่ามันต้องการให้ท่านไปฆ่าผู้ใด มันยังไม่บอก ท่านเดาไม่ออก หรือท่านเดาออกแล้ว หากข้าพเจ้าเดาไม่ผิดคนที่มันต้องการให้ท่านฆ่าต้องเป็นเล้งโซ่หุน เล้งโซ่หุนเพราะเหตุใด ลิ่มเซียนยีแย้มยิ้มกล่าว เนื่องเพราะเล้งโซ่หุนคิดจะหลอกใช้มัน แต่มันเป็นคนที่รู้จักใช้ผู้อื่นเท่านั้น อาหุยเงียบงันครู่หนึ่งจึงเน้นทีละคำ เล้งโซ่หุนความจริงสมควรตายเสียนานแล้ว แต่ท่านไม่อาจลงมือเป็นเด็ดขาดเพราะเหตุใด ลิ่มเซียนยีไม่ตอบแต่ย้อนถาม ท่านทราบหรือไม่เสี่ยงกัวกิมหงไฉนต้องการให้ท่านลงมือแทนมัน ให้ผู้อื่นไปฆ่าคนย่อมง่ายดายกว่าตัวเองไปฆ่ามากนัก แต่หากเสี่ยงกัวกิมหงต้องการฆ่าเหลงโซ่หุนเป็นเพียงลำบากแค่ยกมือเท่านั้น อย่าว่าแต่ยอดฝีมือสูงส่งของกิมจีปังมีมากมายคับคั่ง อย่าว่าแต่เป็นเล้งโซ่หุนคนเดียวเลยแม้นับเป็นร้อยคนพันคนกิมจีปังยังสามารถฆ่าหมดสิ้นไม่เหลือหรอแม้เสี่ยงกัวกิมหงยังไม่ยอมถ่อมตัวไปลงมือเอง เหตุใดมิสั่งให้บริวารมันลงมือแทน ท่านทราบสาเหตุแล้ว ลิมเสียนยีแย้มยิ้มกล่าว ข้าพเจ้าย่อมทราบอีกสองวันก็เป็นขึ้นหนึ่งค่ำแล้ว ขึ้นหนึ่งค่ำจะเป็นไร ชนชาวนักเลงต่างทราบ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหน้าเสี่ยงกัวกิมหงกับเล้งโซ่หุนจะทำพิธีสาบานเป็นพี่น้อง หรือในตาเสี่ยงกัวกิมหงบอดไปแล้ว มันไม่ยอมลดตัวลงสาบานเป็นพี่น้องกับเล้งโซ่หุนแต่ไม่ปรารถนาถูกตราหน้าเป็นตระบัดสัตย์คืนคำดังนั้นวิธีเดียวที่มีคือฆ่าเล้งโซ่หุนทิ้งเสีย หยุดหัวเราะเบาๆแล้วกล่าวสืบต่อช้าๆ คนเป็นย่อมไม่อาจสาบานเป็นพี่น้องกับคนตายใช่หรือไม่ อาหุยไม่ได้กล่าวกระไรอีกลิมเซียนยีเอื้อนเอ่ยสืบไป แต่ทั้งสองมีสัญญาและสาบานเป็นพี่น้องเสี่ยงกัวกิมหงไม่อาจลงมือเองและไม่อาจใช้ขุมกำลังของกิมจีปังดังนั้นจึงได้ใช้ท่านเป็นเครื่องมือ นางถอนหายใจแล้วกล่าวต่อไป จะฆ่าเล้งโซ่หุน ท่านนับเป็นคนเหมาะสมยิ่งกว่าผู้อื่นใดทั้งสิ้น เพราะเหตุใด เนื่องเพราะท่านไม่ใช่คนของกิมจีปังแต่เป็นสหายของลีกิมฮวง เล้งโซ่หุนทรยศต่อลีกิมฮวงเป็นเรื่องที่ชนชาวนักเลงต่างรู้กันกระจ่าง หยุดถอนหายใจอีกครั้งหนึ่งนางจึงกล่าวสืบไป ดังนั้นท่านฆ่าเล้งโซ่หุนแล้วผู้อื่นจะต้องเห็นว่าท่านล้างแค้นแทนลีกิมฮวง มีว่าผู้ใดต้องไม่สงสัยไปถึงเสี่ยงกัวกิมฮงแน่ อาหุยกล่าวเสียงเย็นชา แม้นับว่าไม่เพราะเหตุใด ข้าพเจ้าก็ไม่ยอมปล่อยให้คนเช่นนี้มีชีวิตอยู่ในโลก แต่ทว่า หากท่านฆ่าเล้งโซ่หุนเสี่ยงกัวกิมฮงก็จะฆ่าท่าน อาหุยเงียบงันไปแล้วลิ่มเซียนยีกล่าวสืบต่อ มันฆ่าท่านมิเพียงเป็นการปิดปากเท่านั้นยังต้องให้ผู้อื่นเห็นว่ามันล้างแค้นแทนเล้งโซ่หุน เห็นว่ามันมีสัจจะเปี่ยมคุณธรรม ดวงตาอาหุยเลื่อนมามองกระบี่ในมือลิ่มเซียนยีกลอกตาไปมาแล้วกล่าว พลังฝีมือเสี่ยงกัวกิมหงลึกซึ้งไม่อาจอย่างคำนวณท่าน ท่านต้องไม่มีทาง วาจาของนางไม่ทันจบความพลันโถมเข้าไปในอ้อมอกอาหุยกล่าวเสียงนุ่มนวล ฉวยโอกาสที่มันไม่อยู่พวกเรารีบหนีกันเถิด หนี ข้าพเจ้าทราบว่าท่านไม่เคยหนีมาเลยแต่เพื่อข้าพเจ้าท่านมิอาจยอมถ่อมตัวสักครั้งไม่ได้ เพื่อข้าพเจ้าก็ไม่ได้ ลิมเซียนหยีขบริมฝีปากแนบแน่นเสียงของนางเริ่มสั่นสะท้านน้ำตาก็เอ่อคลอแล้วนางจะใช้อาวุธของนางอีก แต่อาหุยไม่ได้เหลือบแลนางสายตาคล้ายเหม่อลอยไปในทิศทางสุดแสนไกลกล่าวช้าๆก็เนื่องเพราะท่านข้าพเจ้าจึงไม่อาจกระทำดังนั้น เพราะเหตุใด เพราะท่านข้าพเจ้าไม่อาจเป็นคนขี้ขลาดที่ตบัดสัตย์คืนคำเด็ดขาด แต่ทว่าแต่ทว่า ในที่สุดนางฟุบลงกับทรวงอกอาหุยร่ำไห้ด้วยความเจ็บช้ำส่งเสียงกระท่อนกระแท่น ข้าพเจ้าไม่สนใจท่านเป็นวีรบุรุษก็ดีขี้ขลาดก็ดีข้าพเจ้ารักมีแต่ท่านคนเดียวข้าพเจ้าเพียงต้องการให้ท่านมีชีวิตอยู่เป็นเพื่อนข้าพเจ้า ประกายตาที่เย็นชาหนักแน่นของอาหุยคล้ายเริ่มละลายไปอีกแล้ว ลูบผมนุ่มสลวยของนางเบาๆพลางกล่าว ข้าพเจ้าตอนนี้ไม่ใช่อยู่เป็นเพื่อนท่าน แต่วันพรุ่งนี้เล่าภายหน้าเล่านางรัดอาหุยแนบแน่นใช้ปลายจมูกเสียดสีทรวงอกอาหุยแล้วกล่าว ขอเพียงท่านยอมคล้อยตามข้าพเจ้าคราวนี้ คราหน้าข้าพเจ้าต่างคล้อยตามท่านทุกเรื่องราว มืออาหุยพลันหดกลับไปประกายตาพลันคืนสู่ความเด็ดเดี่ยวอีกครั้งเน้นทีละคำข้าพเจ้าคล้อยตามท่านได้ทุกเรื่องราวมีแต่เรื่องนี้เท่านั้นที่ไม่ได้ เพราะเหตุใดเพราะเหตุใดเพราะเหตุใด จะมีชีวิตก็มีวิธีอยู่มากหลายหากท่านต้องการดีกับข้าพเจ้าจริงควรปล่อยให้ข้าพเจ้ามีชีวิตต่อไปโดยดีมีชีวิตอย่างองอาจเปิดเผย มีชีวิตก็เป็นมีชีวิตย่อมประเสริฐกว่าตายมากนัก เมื่อการก่อนข้าพเจ้าก็มีความเห็นเช่นนี้แต่บัดนี้ข้าพเจ้ากลับทราบแล้วมีบางครั้งมีชีวิตยังสู้มิตายเสียประเสริฐกว่า ลิมเซียนยีขบริมฝีปากแล้วกล่าว วาจาเช่นนี้ไม่คล้ายเป็นคำพูดของท่านเลย กลับคล้ายเป็นคำพูดของลีกิมฮวงมากกว่า มีแต่มันเท่านั้นจึงกล่าววาจาหน้าหัวร่อเยี่ยงนี้มาได้ ดวงตาอาหุยปรากฏประกายเจ็บปวดขึ้นอีกครากล่าวว่า ท่านเห็นวาจานี้น่าหัวร่อยิ่ง ย่อมน่าหัวร่อยิ่งหากแม้นแต่ละคนต่างมีความคิดเช่นกับมันในโลกนี้ทราบมีคนควรตายไปเสียนานอยู่มากมายเพียงไร ในเมื่อผู้อื่นต่างไม่ อาหุยสอดคำด้วยเสียงช้าๆข้าพเจ้ามิใช่ผู้อื่นข้าพเจ้าคือข้าพเจ้า ลิมเซียนยีเพ่งมองอาหุยแน่วนิ่งกล่าวเสียงละห้อย ข้าพเจ้าพบเห็นว่าท่านดีกับมันมากกว่าข้าพเจ้าใช่หรือไม่ อาหุยหุบปากแน่นเม้มจนเป็นเส้นตรงลิมเซียนยีกล่าวเสียงหม่นหมอง แต่ทว่าท่านไฉนไม่ขบคิดมันต้องการให้ท่านตายเพื่อมันส่วนข้าพเจ้าเพียงแต่ต้องการให้ท่านมีชีวิตอยู่เพื่อข้าพเจ้าหรือข้าพเจ้ายังไม่อาจดีเทียบเท่ามัน ในที่สุด อาหุยก็ถอนหายใจยาวกล่าวว่า แต่ทว่า ข้าพเจ้าไม่อาจให้หลีกิมฮวงรู้สึกข้าพเจ้าเพียงอยู่กับท่านก็จะท้อแท้ทอดอาลัย ข้าพเจ้าต้องให้หลีกิมฮวงเข้าใจมีแต่อยู่กับท่านเท่านั้นข้าพเจ้าจึงคึกคักเข้มแข็งได้ น้ำตาลิ่มเซียนยีหลั่งไหลลงอีกครากล่าวเสียงเครือ ข้าพเจ้ามีบางครั้งไม่เข้าใจเลยว่าท่านครุ่นคิดเรื่องอันใดกันแน่ ความคิดของข้าพเจ้ารวบรัดอย่างยิ่ง ดังนั้นไม่เปลี่ยนแปล ยิ่งรวบรัดความเปลี่ยนแปลก็ยิ่งน้อย ลิมเซียนยีเงยหน้าที่นองน้ำตาขึ้นจับมองอาหุยแน่วนิ่งพลางกล่าว ไม่เปลี่ยนแปลไปตลอดกาล ตลอดกาลนาน คำตอบของอาหุยก็รวบรัดอย่างยิ่ง ลิมเซียนยีส่งกายขึ้นยืนเดินช้าๆมาที่ริมหน้าต่าง นอกหน้าต่างเงียบงันไร้เสียงผู้คนกระทั่งเสียงแมลงก็ยังไม่มี มีว่าเป็นชีวิตใดๆเพียงย่างกรายมาถึงที่นี้คุณค่าของชีวิตก็จะพลันแปรเปลี่ยนเป็นต่ำทรามอย่างยิ่ง ในที่นี้ความรู้สึกที่แท้จริงก็คือตายมิว่าท่านนั่งอยู่หรือยืนอยู่มิว่าอยู่ในหน้าต่างหรือนอกหน้าต่างพร้อมที่จะรู้สึกว่ามันดำรงอยู่ทุกเวลา เนิ่นนานให้หลังลิมเซียนยีจึงถอนหายใจกล่าว ข้าพเจ้าพลันรู้สึกพันธะระหว่างท่านกับหลีกิมฮวงคล้ายเซี่ยงกัวกิมหงกับจิ้นบอเมียอย่างยิ่ง อ้อ จิ้นบอเมียผู้นั้นแทบจะเป็นมีชีวิตอยู่เพื่อเซี่ยงกัวกิมหงโดยตรง เซี่ยงกัวกิมหงย่อมดีต่อมันตลอดมาจวบจนบัดนี้ มุมปากนางปรากฏรอยยิ้มอันขมขื่นแล้วกล่าวช้าๆสืบไป บัดนี้จิ้นบอเมียสูญเสียคุณค่าจะใช้แล้วจึงถูกเซี่ยงกัวกิมหงอับเปหิดุจดั่งเป็นสุนัขต่ำทราม ผลบั้นปลายเยี่ยงนี้น่ากลัวจิ้นบอเมียเองก็คิดฝันไม่ถึงเด็ดขาด อาจบางทีมันได้คิดก่อนแล้วก็มีแน่ หากมันได้คิดถึงว่าจะมีบั้นปลายเยี่ยงนี้ยังจะกระทำดังนั้น มันทำแน่เนื่องเพราะมันไม่มีทางอื่นใดให้เลือกเฟ้น ท่านเล่า อาหุยไม่ส่งเสียงแล้วลิ่มเซียนยีจึงเอ่ยสืบไป หลีกิมพวงดีต่อท่านเนื่องเพราะทั้งแผ่นดินมีท่านเท่านั้นที่สามารถช่วยเหลือมันโดยแท้จริง นอกจากท่านมันแทบจะโดดเดี่ยวเดียวดายแต่รอจนเมื่อท่านไม่มีคุณค่าให้มันใช้มันก็จะจัดการกับท่านเช่นดั่งเซี่ยงกัวกิมหงจัดการต่อจิ้นบอเมียหรือไม่ อาหุยเงียบงันเนิ่นนานพลันกล่าวขึ้น ท่านหันมา เป็นวาจาที่กล่าวช้าอย่างยิ่งแต่หนักแน่นอย่างยิ่งเคร่งเครียดอย่างยิ่ง อาหุยไม่เคยใช้น้ำเสียงเช่นนี้กล่าวต่อลิ่มเซียนยีเลย มือที่เกาะกรอบหน้าต่างของลิ่มเซียนยีพลันบีบแน่นลงกล่าวว่า หันกลับไปเพราะเหตุใด เนื่องเพราะข้าพเจ้าต้องการบอกกับท่านสองเรื่อง เยี่ยงนี้ข้าพเจ้าก็ได้ยินชัดเจน แต่ข้าพเจ้ากลับต้องการให้ท่านมองหน้าข้าพเจ้า มีวาจาบางประการ ท่านไม่เพียงใช้หูฟังเท่านั้นยังต้องใช้ในตาดูด้วยมิเช่นนั้นท่านจะไม่มีวันเข้าใจความหมายของมันเลย มือของลิ่มเซียนหยีกำแนบแน่นกว่าเดิมแต่ในที่สุดยังคงเหลียวมองไป ยามเมื่อนางเห็นในตาอาหุยนางก็เข้าใจความรู้สึกอาหุย ในตาของอาหุยแปลเปลี่ยนเป็นแทบคล้ายคลึงเสี่ยงกัวกิมหงแล้วในตาผู้ใดหากแปลเปลี่ยนเป็นเยี่ยงนั้นแสดงว่ามันจะกล่าวกระไรท่านก็มีแต่ต้องรับฟังมิอาจขัดขืนเป็นอันขาด ไม่เช่นนั้นท่านต้องสำนึกเสียใจภายหลังแน่นอน พริบตานั้นลิ่มเซียนยีจึงรู้สึกตัวว่านางผิดไปแล้ว นางความจริงเข้าใจอยู่เสมอมาว่า กำอาหุยอยู่ในอุ้งมือโดยเด็ดขาด จวบจนบัดนี้จึงทราบความคิดนั้นผิดพลาดมหันต์ทีเดียว อาหุยรักนางอย่างยิ่ง รักลึกซึ้งตรึงใจจริงๆแต่ในชั่วชีวิตของบุรุษเพศคนหนึ่ง กลับยังมีอีกมากหลายที่สำคัญกว่าความรักเรื่องที่สำคัญกว่าชีวิต การก่อนๆอาหุยคล้อยตามในโอวาทนางเสมอมา นั่นเนื่องเพราะนางยังไม่ได้กระทบกับเรื่องราวเหล่านั้น นางพอจะให้อาหุยไปตายเพื่อนางแต่กลับไม่อาจบังคับให้อาหุยทอดทิ้งเรื่องเหล่านั้นได้ อีกเนิ่นนานให้หลังลิ่มเซียนยีจึงแย้มยิ้มกล่าว ท่านจะบอกเรื่องอันใดแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้ากำลังรับฟังอยู่ นางแย้มยิ้มอย่างหยาดเยิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่ฝืนขึ้นจนเห็นชัด อาหุยเน้นเสียงหนักๆข้าพเจ้าต้องการให้ท่านเข้าใจหลีคิมฮวงเป็นสหายของข้าพเจ้าข้าพเจ้าห้ามมิให้ผู้ใดหยามประนามสหายของข้าพเจ้ามิว่าผู้ใดทั้งสิ้น ลิมเซียนยีก้มศีรษะกล่าว ยังมีเล่า วาจาที่ท่านกล่าวเมื่อครู่ไม่เพียงประเมินข้าพเจ้าต่ำเท่านั้นยังประเมินจิ้นบอเมียต่ำไปด้วย ลิมเซียนยีพลันเงยหน้าประกายตาเต็มไปด้วยความแตกตื่นสงสัยร้องเบาๆมัน มันไปเนื่องเพราะมันต้องการไปไม่ใช่ถูกคนขับไล่ไปแน่นอน แต่ทว่าข้าพเจ้าไม่เข้าใจ ท่านไม่ต้องเข้าใจท่านเพียงแต่จำไว้เท่านั้น ลิมเซียนยีก้มศีรษะลงอีกครากล่าวเสียงละห้อย ท่านกล่าวแต่ละประโยคข้าพเจ้าต่างจารึกไว้ตลอดกาล ข้าพเจ้าเพียงหวังท่านก็อย่าลืมเสียท่านเคยบอก จิตใจท่านไม่มีวันแปลเปลี่ยนจากข้าพเจ้าไปตลอดกาลนาน อาหุยจับตามองนางแน่วนิ่งเนิ่นนานเนิ่นนานเหลือเกิน หัวใจอาหุยแม้นับว่ามีภูเขาน้ำแข็งอยู่ตอนนี้ก็ได้เริ่มละลายแล้วอาหุยเดินช้าๆเข้าไป เดินเข้าหานาง คล้ายดั่งในตัวนางมีพลังดึงดูดอันพิสดารอยู่ก็ปาน จนอาหุยไม่มีปัญญาต่อต้านขัดขืนเลย แต่ลิ่มเซียนยีกลับหลบออกไปคล้ายดั่งกลัวจะสัมผัสถูกอาหุยอย่างยิ่งร้องเบาๆวันนี้ไม่ได้ ร่างอาหุยพลันชาด้านไปทันที ลิ่มเซียนยีแย้มยิ้มแล้วกล่าวเสียงนุ่มนวล ท่านวันนี้จะต้องพักผ่อนให้เต็มที่รีบนอนเถิดข้าพเจ้าเฝ้าที่ข้างกายท่าน เสี่ยงกัวกิมหงยืนอยู่ในที่นั้นจับตามองประตูแน่วนิ่งคล้ายกำลังรอคอยอยู่ มันรอคอยผู้ใด องครักษ์ที่เฝ้าประตูถูกถอนไปแล้วเนื่องเพราะเสี่ยงกัวกิมหงเคยสั่งพวกมัน ค่ำนี้มีคนมาเราห้ามมิให้ผู้ใดไปรบกวนมัน เป็นผู้ใดจะมา เสี่ยงกัวกิมหงไฉนจึงถือมันมีความสำคัญถึงปานนี้ มิว่าเสี่ยงกัวกิมหงกระทำเรื่องราวใดต่างมีจุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายคราวนี้ของมันเป็นเรื่องอันใด ดึกสงัดทุกสรรพเสียงเงียบสงบอาหุยหลับตาพริ้มลมหายใจสม่ำเสมอคล้ายดั่งหลับสนิทอย่างยิ่ง อาหุยน้อยครั้งนักที่จะนอนไม่หลับ เนื่องเพราะไม่ถึงเวลาอ่อนล้าระโหยอย่างยิ่งจะไม่ยอมล้มตัวลงนอนเด็ดขาด ในหลายวันนี้อาหุยยิ่งพอศีรษะถึงหมอนเป็นหลับไหลทันที แต่บัดนี้กลับนอนไม่หลับแล้วลิ่มเซียนยีนอนอยู่ที่ข้างกายนี่เอง ลมหายใจก็สม่ำเสมออย่างยิ่ง อาหุยเพียงแต่พลิกตัว ก็สามารถโอบร่างอบอุ่นนุ่มนิ่มของนางมาไว้ในอ้อมอกได้ แต่อาหุยกลับพยายามข่มกลั้นตัวเองกระทั่งยังไม่กล้าเหลือบแลนางเพราะกลัวว่าหากมองนางเพียงแวบเดียวความเข้มแข็งจะพังทลายไปทันทีลิ่มเซียนยีเชื่อถือเราเสมอมาเราไหนเลยจะกระทำเรื่องเช่นนี้ได้ แต่อาหุยกลับยังรู้สึกได้กลิ่นหอมของลมหายใจนางอยู่ตลอดเวลา จนแทบต้องทุ่มเทสมาธิจิตใจทั้งมวลหมดสิ้นจึงพอจะฝืนข่มกลั้นตัวเองอยู่ได้ นี่นับเป็นเรื่องที่ไม่น่าทนทานอย่างยิ่งจริงๆดำกฤษณาคล้ายเป็นคลื่นใหญ่ ระลอกแรกสงบไปแล้วอีกระลอกหนึ่งไล่ติดตามมาในทันทีอาหุยข่มกลั้นความร้อนแรงของเพลิงราคะเต็มที่คล้ายดั่งเป็นปลาที่อยู่ในกระทะน้ำร้อน อาหุยไหนเลยจะหลับไปได้ ลมหายใจของลิ่มเซียนยีคล้ายหนักกว่าเดิมแต่ทว่า ในตานางกลับลืมช้าๆดวงตาเป็นประกายสุขใสของนางจับมองอาหุยในความมืดอย่างสงบเยือกเย็น ผมที่ยุ่งเหยิงหน้าผากกว้าง อาหุยนอนคล้ายดั่งทารกจริงๆลิ่มเซียนยีพบเห็นขนตาอาหุยก็ยาวอย่างยิ่งนางคล้ายดั่งคิดจะยื่นมือออกไปลูบเบาๆแต่พริบตานั้นหากนางยื่นมือออกไปจริง อาหุยในวันหน้าบางทีอาจจะเป็นของนางตลอดกาลนาน อาจบางทีจะยอมทอดทิ้งทุกสรรพสิ่งเพื่อนางเสียสละทุกสรรพสิ่งเพื่อนางก็ได้ ในพริบตานั้นประกายตาของนางนิ่มนวลก็เป็นช่วงเวลาสั้นเพียงกระพริบตาเท่านั้น มือของนางหดกลับอีกแล้วประกายตานุ่มนวลก็แปลเปลี่ยนเป็นเย็นชาเรียกเบาๆหุยน้อยหลับแล้วหรือไม่ อาหุยไม่ได้ตอบและไม่ได้ลืมตาอาหุยไม่กล้าอาหุยกลัวตัวเอง ลิ่มเซียนยีรออีกเนิ่นนานจึงลุกขึ้นเบาๆลงจากเตียงเบาๆหิ้วรองเท้าขึ้นถือ นางถือรองเท้าแล้วย่องไปเปิดประตูแล้วถลันออกไปทันที วิการที่ดึกดื่นปานนี้นางยังจะไปที่ใด อาหุยคล้ายดั่งถูกเข็มแทงเข้าใส่หัวใจอย่างหนักหน่วงแทงจนปวดแปลบแทบไม่อาจทนทาน ตาไม่เห็นใจไม่รำคาญมีเรื่องบางประการท่านยังคงอย่าทราบตลอดกาลจะคงประเสริฐกว่าอาหุยก็เข้าใจความเป็นจริงมักจะอำมหิตที่สุดทำลายคนรุนแรงที่สุดแต่เสียดายที่อาหุยกลับไม่มีปัญญาข่มกลั้นตัวเอง ประตูเปิดแล้วดวงตาเสี่ยงกัวกิมหงมีประกายแย้มยิ้มขึ้นวูบหนึ่ง ตอนมันยิ้มยังอำมหิตยิ่งกว่าไม่ยิ้มเสียอีก ลิ่มเซียนยีปิดประตูไว้เอนกายพิงบานประตูจับตามองมันแน่วนิ่งรองเท้าที่หิ้วอยู่ในมือร่วงลงไปข้างหนึ่งแล้วร่วงตามไปอีกข้างหนึ่ง นางถอนหายใจยาวกล่าวขึ้น ท่านคำนวณได้แต่แรกว่าข้าพเจ้าต้องมาใช่หรือไม่ ใช่ ลิ่มเซียนยีขบริมฝีปากเบาๆกล่าวว่า แต่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ากลับมิทราบมาเพราะสาเหตุใดกัน ข้าพเจ้าทราบ ท่านทราบ ที่ท่านมาเนื่องเพราะท่านได้พบเห็นอาหุยมิน่าพึ่งพาดุจดังท่านคิดหมายไว้ หากท่านปรารถนารอดชีวิตต่อไปอยู่อย่างสุขสมบูรณ์พูนสุขก็มีแต่ต้องมาพึ่งพาเรา ท่าน ท่านพึ่งพาได้ เสี่ยงกัวกิมหงหัวเราะเบาๆกล่าวว่า นั่นท่านต้องถามตัวท่านเองแล้ว ในโลกความจริงไม่มีบุรุษที่พึ่งพาได้แน่นอนอยู่เลย บุรุษพอจะพึ่งพาได้หรือไม่ ล้วนต้องดูฝีมือที่สตรีมีต่อบุรุษ จะมีประสิทธิภาพหรือไม่ เหตุผลนี้ลิ่มเซียนยีย่อมเข้าใจกระจ่าง นางจึงหัวเราะแล้วกล่าว ท่านพึ่งพาได้แน่นอนเนื่องเพราะข้าพเจ้าต้องไม่ยอมปล่อยให้ท่านรู้สึกผิดหวังตลอดกาล ตอนแรกเริ่มนางใช้ในตาแย้มยิ้มจากนั้นนางใช้มือใช้เอวใช้ตะโพก นางคล้ายตกลงใจไม่เสียดายวิธีใดๆก็ต้องผูกพันบุรุษผู้นี้เอาไว้ นางใช้ระดับความเร็วที่สุด ใช้อาวุธที่มีประสิทธิภาพที่สุดของนางออกไป